นี่คือวอบเบกอง ฉลามที่ไม่เหมือนฉลาม สุดยอดนักพรางตัวแห่งท้องทะเล ที่หน้าตาประหลาดจนคุณอาจไม่เชื่อว่ามันคือฉลาม ชื่อวอบเบกองมาจากภาษาอบอริจินออสเตรเลีย แปลว่าเคราตกเพราะรอบปากมันมีพู่คล้ายหนวดเคราระบายออกมาทำให้ดูเหมือนพรมเก่าๆที่มีชีวิตมากกว่าฉลามที่น่ากลัว ต่างจากฉลามทั่วไปที่ว่ายน้ำอวดโฉม วอบเบกองเป็นฉลามสายซุ่ม มันนอนแนบนิ่งกับพื้นทราย ลวดลายบนตัวกลมกลืนกับพื้นทะเลอย่างสมบูรณ์แบบผู้เคราทำหน้าที่เป็นเซ็นเซอร์ตรวจจับเหยื่อที่ว่ายผ่าน และเมื่อปลาน้อยเผลอเข้าใกล้ มันจะอ้าปากงับเหยื่อเข้าไปในพริบตา ที่น่าทึ่งคือขากรรไกรของมันยืดหยุ่นได้เหมือนงูเหลือม จนสามารถกลืนปลาที่ตัวใหญ่กว่าหัวมันเองได้ บางครั้งถึงขั้นกินฉลามด้วยกันเอง แม้จะดูเชื่องช้า แต่อย่าประมาทนักดำน้ำที่เข้าใกล้เกินไปอาจโดนงับได้ และเมื่อวอบเบกองงับเข้าไปแล้วมันจะไม่ยอมปล่อยง่ายๆ ฟันแหลมคมเล็กๆของมันเรียงกันแน่นเหมือนตะปูเต็มปาก ที่น่าสนใจคือบางสายพันธุ์ขนาดเล็กถูกนำมาเลี้ยงในตู้ปลา เพราะนิสัยเฉื่อยชาและการพลางตัวที่สวยงาม แต่เจ้าของต้องระวัง เพราะมันอาจกินเพื่อนร่วมตู้เป็นอาหารว่างได้ทุกเมื่อ แล้วคุณอยากจะลองเลี้ยงวอบเบกองบ้างไหม?